ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดวันนี้วันที่สิบสองมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับวันนี้ครับวันนี้ผมกับสิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อเจริญพัฒนาบายเฮียตุ้ยเด้อครับนี่แหละครับรถตู้แอร์ครับรถเกี่ยวข้าวตู้แอร์เด้อครับคันนี้ครับนี่แหละครับผมกับสิพาพี่น้องมาเบิ่งมันกำลังเกี่ยวข้าวข้างหน้าพอนัดอยู่ครับตอนนี้ครับนาปรังปีหกสิบเจ็ดเด้อครับนี่แหละครับปีนี้เที่ยวแรกแห่งหมาเลยครับนี่แหละครับพ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยครับพี่น้องครับรถตู้แอร์ครับคนขับกับเบาตาโลครับพี่น้องครับนี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับตอนนี้เกี่ยวข้าวหน้าพนัดอยู่ครับนี่แหละครับ หน้าหกไร่ครับเพิ่นว่าเพิ่นได้ข้าวแปดตันครับก็ยังบ่ทันฮู้เด้อครับเพราะว่าผมสิไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมีคลิปสัมภาษณ์อยู่ครับผู้ใดสิไปติดต่อกับไปเด้อครับในหน้าแก๊กเจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อครับนี่แหละครับตอนนี้กำลังอยู่นำกันนี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละครับกำลังเกี่ยวอยู่นี่ครับหน้าพนัดหน้านอกบ้านแมดนี่แหละครับพี่น้องครับเอานาปรังปีหกสิบเจ็ดเด้อครับเที่ยวแรกแห่งหมานเลยครับนี่แหละครับ ครับก็ไปชมไปเรื่อยเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับพี่น้องครับ ไปเลยครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งเอาเขาขึ้นรถน้ำครับพี่น้องครับไปเลยครับพี่น้องครับ